สวัสดีค่ะวิชาเคมีสำหรับงานปิโตรเคมีมีคำอธิบายรายวิชาดังนี้ ศึกษาและปฏิบัติเกี่ยวกับพันธเคมีการเขียนสูตรโครงสร้าง การเรียกชื่อสเตอริโอเคมีสมบัติทางกายภาพ ปฏิกิริยาเคมีและการสังเคราะห์ของสารประกอบไฮโดรคาร์บอนและอนุพันธ์ การหาจุดหลอมเหลว จุดเดือดการตกผลึกสาร การกลั่น การสกัดสาร การแยกสารด้วยเทคนิคโครมาโตกราฟีทดสอบปฏิกิริยาของสารประกอบไฮโดรคาร์บอนและอนุพันธ์ที่สำคัญพอลิเมอร์ ชนิดของพอลิเมอร์การเกิดพอลิเมอร์ลักษณะโครงสร้างของพอลิเมอร์และผลิตภัณฑ์จากพอลิเมอร์ หน่วยการเรียนรู้ที่เราจะได้เรียนมีดังนี้ค่ะ หนึ่ง พันธเคมี การเขียนสูตรโครงสร้าง สอง การเรียกชื่อสเตอริโอเคมี สมบัติทางกายภาพ สาม ปฏิกิริยาเคมี สี่ การสังเคราะห์ของสารประกอบไฮโดรคาร์บอนและอนุพันธ์ ห้า การหาจุดหลอมเหลว จุดเดือด หก การตกผลึกสาร การกลั่น การสกัดสาร การแยกสารด้วยเทคนิคโครมาโตกราฟี เจ็ด ทดสอบปฏิกิริยาของสารประกอบไฮโดรคาร์บอนและอนุพันธ์ที่สำคัญ และ แปด พอลิเมอร์ ชนิดของพอลิเมอร์ การเกิดพอลิเมอร์ ลักษณะโครงสร้างของพอลิเมอร์ และผลิตภัณฑ์จากพอลิเมอร์ค่ะ